สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับ พามาล้างรถนะครับ เอารถกับเอาโรตารี่มาแช่น้ำล้างจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็น้ำขึ้นน้ำแจ้งมานะครับ เพราะว่ามือขึ้นก่อนนี่ครับฝน ตกแห้งนะครับ ตกเบิดขึ้น สำหรับงานก็คือบ่มีนะครับ ก็ เอา เครื่องปั่นนะครับมาแช่น้ำไว้จักหน่อยนะครับ เพราะว่า ขี้ดินติดหลายนะครับมันล้างบ่ออกนะครับ นี่นะครับ แช่ไว้จักชั่วโมงนะครับพี่น้องนะครับก็สิปั่น ตีดินให้มันออกนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปงานออกงานไสนะครับไถแต่ ให้เจ้าของนะครับ มื้อเช้านะครับก็ อัดน้ำนะครับป้องนั่นนะครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ มันไหลเข้าป่าดาวเรืองนะครับ นี่นะครับ รถก็บ่ได้ล้างนะครับ เพราะว่ามัน ช่วงนี้มันฝนตกนะครับ ผมก็ได้ เขาให้ซุมื้อนะครับไถให้นะครับข้างบนนะครับพี่น้อง นะครับ ข้างบนนะครับเป็น ไถไว้ปลูกดาวเรืองนะครับ คือ ใช้งานตลอดปีนะครับรถคันนี้ ถึงจะบ่มีงานรับจ้างแต่ว่าก็มีงานเจ้าของนะครับ คือจั่งโรตารี่นี่ก็ใช้ตลอดนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ ถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฝนก็กำลังรินมาอีกนะครับ นี่นะครับนี่ก็ กางมองไว้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจัก ชั่วโมงนะครับสิไปยามเบิ่งนะครับเพิ่งไปซื้อมองมานะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งชั่วโมงนะครับ ในคลิปก่อนก็ได้ อัปเดตนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนี้นะครับ นี่ สามพัน ชั่วโมงนะครับ กับอีกเก้าชั่วโมงนะครับ รถ สามพัน ชั่วโมงนะครับก็ถือว่า ใช้มานะครับ เป็นระยะเวลานะครับ สามปีครึ่งนะครับ ก็ พอมานะครับ ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ ใช้งานดีใช้ทนทานดีนะครับบ่ค่อยได้ซ่อมบ่ค่อยได้ ซ่อมจุก จุกจุกจิกจิกนะครับ คือใช้งานได้เลยพี่น้องนะครับ น้ำเพิ่งมาเมื่อคืนนะครับ มาเบิ่งนะครับ ดอกยางก็ยังเหลือหลายพี่น้องทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ก็ผมมีแนวทางพี่น้องได้เบิ่งนะครับก็เลย ถือโอกาสนะครับคลิปนี้นะครับมาถ่าย อ่า เอารถมาถ่ายหลักเอารถมาล้างแล้วก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่บรรยากาศฝนตกดินอีกแล้วพี่น้องนะครับ คืนนี้นะครับน่าจะน้ำขึ้นหลายกว่านี้นะครับ คือทางข้างเทิงมันจะมีอ่างเก็บน้ำนะครับก็จะเอาปล่อยลงมามันก็เลยน้ำไหลนะครับ ก็ไหลมาตามห้วยตามโพงนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ท หมุนลอตเตอรี่ลองมึงนะครับ เกียร์โลซีนะครับเกียร์ว่างนะครับ เพราะว่าสีน้ำเนี่ยก็ล้างบอกพี่น้องนะครับแข็งนะครับติดมองแกนกลางมองยึดกับ ใบมันนะครับ ใบปั้นมันนะครับพี่น้อง นี่ใกล้แล้วนะครับ เนี่ยเพิ่งแช่ได้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ แต่ก่อนก็ยังคิดง้อยครับไม่มีน้ำนะครับพอดีน้ำมานะครับขึ้นง้อล่างพี่น้อง พอดีน้ำมาก็เลย อาศัยจังหวะนี้นะมาล่างนะครับ เดี๋ยวยกปืนบ้างนะครับ นี่ ตอนท่านไอแซ่เนี่ยเต็มเลยนะครับ เต็มมองแกนกลางยึดนี่นะครับ ยึดกับใบกับน็อตนี่นะครับ นี่ก็ล่างแล้วนะครับ เสกจัก ชั่วโมงพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะยับรถไปยังไงนะครับ ตกดีนะพี่น้องนะครับ มารอบนี้เป็นเดือนนะครับฝนนะครับ เฮ็ดให้นี่ก็ เรื่องนี้เฮ็ดยากพี่น้องนะครับตอนนี้เตรียมแปลงยังบ่ได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่ มองหารถนะครับก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เพิ่นจะออกรถใหม่นะเพิ่นก็ทักเข้ามาถาม หลาย คนอยู่นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ